สวัสดีครับ กรีน สมาร์ท เทค นะครับ วันนี้ขึ้นงานติดตั้งนะครับ ออนกริด 5 กิโลนะครับ 220 โวลต์นะครับ ใช้แผง 545 วัตต์ของลองกินะครับ 10 แผงนะครับ อันนี้เป็นหลังคา CPAC นะครับ CPAC นะครับ อันนี้ติดฝั่งละ 5 นะครับ ฝั่งนี้ 5 แผงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งอีก 5 แผงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้สายเราจะเก็บเข้าใต้แผ่น CPAC นะครับ แล้วก็ไปลอดที่ฝ้านะครับ แล้วก็ลงไปที่ตู้อินเวอร์เตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นร้านค้านะครับ ลูกค้าใช้ไฟฟ้าเยอะนะครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ 5,000 วัตต์นะครับ ต่อชั่วโมงนะครับที่ใช้งานนะครับ อันนี้ติดออนกริด 5 กิโลนะครับ จะช่วยลดค่าไฟประมาณเดือนละ 3,000 นะครับ อันนี้แดดดีครับ ช่วงเที่ยงก็ผลิตได้อยู่ประมาณ 4,000 วัตต์นะครับ เพราะว่าตัวแผงมันอยู่ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับ ไม่ได้เอียงลงทิศใต้นะครับ เพราะฉะนั้นการรับแสงก็จะไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลงไปดูอินเวอร์เตอร์กันนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นงานติดตั้งนะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์เป็น huawei นะครับ ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็มีฝั่งนี้เป็นตู้ควบคุมนะครับ AC DC นะครับ นี่มี 2 string นะครับ 2 ชุด โซล่าชุดที่ 1 ชุดที่ 2 นะครับ วันนี้เป็น AC นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไอตัว power meter นะครับ smart meter ของ huawei นะครับ 5 กิโลวัตต์นะครับ ไอตัวสายไฟ main แล้วก็ CT เราก็อยู่ในกล่องนี้นะครับของไฟบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ Green Smart Tech นะครับ ออนกริด 5 กิโลลดค่าไฟตอนกลางวันนะครับ ของ huawei นะครับ เดี๋ยวไปดูการผลิตไฟในแอปกันนะครับ
โอเค เราก็จะมาดูการทำงานของแอปนะครับ ของอินเวอร์เตอร์กันนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่แอปของ Fusion Solar นะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ เข้าไปดู อันนี้เป็นการทำงานนะครับ ข้างบนนะครับ PV นะครับ คือไฟจากแผงนะครับที่ผลิตได้นะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นโหลดนะครับ โหลดก็ใช้ในบ้าน แล้วก็ฝั่งขวาเป็นกริดนะครับ ถ้าโซล่าผลิตได้เยอะนะครับ ก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้าน้อยนะครับ ถ้าโซล่าผลิตได้น้อยจะดึงไฟกับการไฟฟ้าเยอะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่แท็บ Static นะครับ ตัวนี้ก็สามารถดูกราฟการทำงานของอินเวอร์เตอร์ได้นะครับ อันนี้สำหรับอินเวอร์เตอร์ huawei นะครับ สรุปเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีได้นะครับ
คลิปนี้คงรีวิวเท่านี้ สวัสดีครับ